ยืนยันเลิกกันมา2 เดือนแล้วเปิดออกมาแล้วค่ะจากปากของนางเอกสาวปรางกัญญ์ณรัณ การจบรักจบสัมพันธ์10 ปีจริงกับหนุ่มโต้งทูพีโดยงานนี้ค่ะเจ้าตัวได้ไปออกงานอีเวนต์ค่ะและก็ถูกถามเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวค่ะความสัมพันธ์ที่เป็นข่าวของทั้งคู่ที่โด่งดังในขณะนี้ค่ะยืนยันมาแล้วค่ะจบสัมพันธ์กันด้วยดีไร้มือที่3ค่ะและเลิกลากันมาเป็นเวลา2 เดือนแล้วเจ้าตัวได้เผยว่าการพัฒนาจากแฟนมาเป็นครอบครัวมันเป็นอะไรที่เยอะทำให้เราทั้งคู่ต้องมาคุยกันใหม่ หนึ่งในปัญหาคือการใช้ชีวิตที่เวลาต่างกันเราพยายามดีที่สุดแล้ว เวลา10 ปีที่ผ่านมาโมเมนต์ทุกอย่างจะเก็บไว้อย่างดีเป็นการตัดสินใจทั้งสองฝ่าย อย่างดีลดสถานะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันยืนยันไม่มีมือที่3ขอให้ทุกคนเชื่อใจโต้งปรางตัดสินใจมาอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วยืนยันไม่ได้ง้องอนกันอยู่ชัดเจน ยังมีการติดต่อพูดคุยเป็นห่วงซึ่งกันและกันอยู่ปรับการรีเทิร์นเหมือนในอดีต ว่าไม่ปัจจุบันตัดสินใจเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันขอเวลารักษากายซึ่งเจ้าตัวได้ป่วยเป็นภูมิแพ้นั่นเองค่ะและใจรักตัวเองให้ได้ก่อน ถึงพร้อมที่จะมีรักครั้งใหม่ขอบคุณทุกกำลังใจและขอโทษที่ทำให้ใครเสียใจกับเรื่องนี้ ทุกคนอย่ากดดัน ขอกำลังใจให้ทั้งตัวเองและโต้งนั่นคือการตัดสัมพันธ์รัก10 ปีในครั้งนี้ เอกสาวปรางกัญญ์ณรัณค่ะ